ขอกราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สู่คนก็ยินดี ทุกๆท่านเนาะเข้าสู่ช่องบ่าวแอร์ชัยบุรีพ่อแม่พี่น้อง กามื้อนี้บ่าวแอร์ชัยบุรีก็ได้เดินทางมาอยู่ที่บ้านไอ้ปะกล้วยเนาะพี่น้องเนาะก็ได้มาไอ้ มอบข้าวมอบของให้ทางไอ้สาวตองเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเนาะก็มีผู้ใหญ่ใจบุญจากทางสาวนวลชวนชื่นเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเนาะก็เพิ่นก็ได้ ของมาจากผู้ใหญ่เพิ่นเนาะเพิ่นก็เอาข้าวเอาของมามอบให้ทางครอบครัวน้องตองเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะก็ สิมีหลายสิ่งหลายอย่างอยู่พ่อพี่น้องเนาะก็มันอยู่ในกล่องในหยังเนาะแล้วก็สิเป็นข้าวสารนำพ่อพี่น้องเนาะก็บ่าวแอก็ได้ ถือโอกาสมานำเพิ่นเนาะก็บ่ได้เข้ามาหาน้องเพิ่นก็ ดนๆแล้วพ่อพี่น้องเนาะก็ตั้งแต่ เพิ่น เอาแบ่มาส่งเนาะที่ว่าบ่าวแอเข้ามานำแต่ว่าน้องเพิ่นก็บ่เจอน้องเพิ่นพ่อพี่น้องเนาะก็มื้อนี้บ่าวแอก็สิพาพี่พาน้องไปเบิ่งเพิ่นเนาะว่าเพิ่นได้ของได้หยังแหน่พ่อพี่น้องเนาะก็มีอิหยังแหน่พ่อพี่น้องเนาะแต่ละอย่างพ่อพี่น้องเนาะก็เดี๋ยวไปติดตามรับชมพร้อมกันเลยโอเคพ่อพี่น้องเนาะก็ได้เดินทางมา อยู่ที่เฮือนน้องมาแล้วพ่อพี่น้องเนาะก็ มื้อนี้ก็มากับทางไอ้สาวนวลเนาะ เพิ่นก็ได้เอาข้าวเอาของมามอบให้ทางครอบครัวน้องเพิ่นพ่อพี่น้องเนาะก็มาบัดนี้ก็ เฮือนชานบ้านช่องเพิ่นเนาะก็มีครบหมด แล้วพ่อพี่น้องเนาะก็ห้องน้ำห้องในก็ งามหลายพ่อพี่น้องเนาะ ก็ดนแล้วบ่ได้เข้ามาหาน้องเพิ่นพ่อพี่น้องเนาะ เฮือนชานบ้านช่องเพิ่นเนาะ โอ้มื้อนี้ก็น้องเพิ่นก็ได้ของหลายสิ่งหลายอย่างอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย โอเค <coughs> เอาสบายดีน้องละ
สบายดี
สบายดี โอเคเดี๋ยวอ้ายขออนุญาตได้ไหมกัน โทษเด้อ เป็นไงมื้อนี้มาได้ของหลายสิ่งหลายอย่างอยู่เนาะ
โดย
โนว่าสิเป็นทั้ง ข้าวสารเอ้ยแล้วก็ <coughs> พริกเกลือแป้งนัวเนาะแล้วก็เสื้อผงเสื้อผ้านำเนาะน้องละ ก็ โอ้ยหลายพ่อน้องเนาะก็มีทั้งแผงโซลาร์เซลล์นำพ่อน้องเนาะแผงโซลาร์เซลล์ใหญ่เนาะ จักแผ่นมันอยู่ทางใดพ่อน้องเนาะ อยู่ไสแผ่นนะ ในนี่บ่ อืม ก็อยู่นี่หมดพ่อน้องเนาะ ทางโอ้หลายสิ่งหลายอย่างเนาะใช้เป็นเดือนเป็นเดือนก็บ่หมดดอกเนี่ยเนาะ
โดย
มีทั้งของอยู่ของใช้รองเท้านำพ่อน้องเนาะเป็นรองเท้าแตะเนาะแล้วก็ มี พัดลมนำพ่อน้องเนาะเอาไว้พัดกลางคืนเวลา คือน้องตองก็มีเอาลูกมาอยู่นำเนาะตอนนี้เนาะ แม่นบ่ บ่เอาลูกไผซะเมื่อกี้นี่ค่ะ
โดย ลูกอาย
ลูกอ้ายเนาะโอ้เด้แผงโซลาร์เซลล์เนาะอยู่ด้านหลังเนาะ โอ้เป็นแผ่นใหญ่เลยพ่อน้องเนาะ ก็มีทั้งเสื้อผ้าแล้วก็ทั้งแผ่นตัวนี้นำพี่น้องเนาะ ก็ ของน่าจะเป็นของเอ้ยหวานเนาะ
โดย
เอ้ยหวานแต่ของน้องเป็นตัวใดตัวนี้บ่
โดย
ตัวนี้กับตัวนี้เนาะ
โดย
โอเคพี่น้องเนาะก็มีหลาย อย่างอยู่แล้วนี่จะเป็นพวกไอ้หัวชาร์จเนาะหัวชาร์จของโทรศัพท์นำพี่น้องเนาะ มันก็เป็นไอ้ นี่เนาะเป็นหม้อเป็นหยังน่าจะเป็นแบต12เนาะแบต12แล้วก็ใส่ ตัวเก่าเป็นไดล่ะมันเพหมดแล้วบ่
โดย
ใช้บ่ได้เลยแม่นบ่
โดย
โอ้ กะมื้อนี้ก็ ดีใจอยู่บ่น้องหลานเนี่ย
โดย
ดีใจเนาะบ่คิดฮอดอ้ายบ่บ่ได้เข้ามาดนนะ
โอ้ยคิดฮอดแล้ว
คิดฮอดบ่
โดย
บ่ได้เข้ามาโดนดนเนาะบ่ได้เข้ามาหาเพิ่นเนาะเป็นไดอยู่นี่ก็อยู่ดีมีแฮงอยู่เนาะน้องหลานเนาะ
โดย โดย
กะซุมื้อนี้พากันเฮ็ดหยังน้องล่ะ
ไปขุดแมงจิหล่อ
ขุดแมงจีหล่อเนาะโอ้
โดย
ได้หลายอยู่บ่น้องล่ะ
โดย
เป็นไดอยู่พี่ก็เขาอ้ายเขาเอื้อยเฮ็ดไร่เฮ็ดนาแล้วบ่
โดย
เฮ็ดแล้วเนาะแต่ว่าช่วงนี้ก็ฝนดีอยู่บ่ทางบ้านเป็นจั่งใด
โดย
โดยเนาะโอเค
โดย
ข้าวน้ำซ้ำปลาก็คือสิบ่ได้ขาดตลอดและเห็นทั้งสาวนวลเพิ่นมาตลอดเนาะ
โดย
ข้าวน้ำมื้อนี้ก็น่าจะประมาณอยู่20ปลายโลให้น้องเนาะ20หรือ30เนาะ ก็บ่ฮู้นำเพิ่นเนาะ อันนี้เจ้าก็ใช้เป็นอยู่บ่นี่ก็ได้
เป็น
ไปก้านบ่ โอ้พวกไฟสายเนาะไฟสายสองกล่องแต่ก็ของนี่เพิ่นก็ยังบ่ทันได้แบ่งกับทางไอ้บานบ่
บ่
โอ้ยังเนาะ
โดย
กินข้าวกินน้ำมายังเนาะล่ะมื้อนี้นะ
กินข้าวกับปลาซิว
ปลาซิวเนาะไปซ่อนบ่
อายข้อย
เพิ่นแบ่งให้บ่
โดย
โอ้ เดี๋ยวนี้เด้ค่ะบ่ได้ไปอั่นดำนารับจ้างเพิ่นบ่หรือจั่งใด
บ่
บ่ได้ค่อยไปเนาะ
โดย
กะอันนี้โอ้ได้หลายได้โทรศัพท์ใหม่เลยเป็นได้คือว่าได้หลายเครื่องเติบได้เนาะ โอ้พ่อพี่น้องเนาะมีทั้ง โนเกียเนาะโนเกีย โอ้ส่ำสิใช้แล้วบัดนี้เครื่องเก่ามันเป็นจั่งใดน้องล่ะ
มันตายตกน้ำ
ตายตกน้ำเนาะโอ้ซิมก็มีเนาะ อ๋อหลายสิ่งหลายอย่างนะพี่น้องเนาะ มี vivo แล้วก็ Samsung พ่อพี่น้องเนาะ Samsung เปิดเครื่องติดอยู่บ่น้องล่ะ
โดย
เปิดแล้วบ่
โดย
โอ้ใช้ได้ใช้งานได้ปกตินะ โอเค ก็น่าจะใช้ได้หมดสองแล้วเนาะหมดสามโอ้แบตเต็ม
โดย
ใช้ได้อันนี้ได้ค่ะ นี่ก็แบตเต็มสุดยอด
อืมโดย
เดี๋ยวได้จะไปให้ผู้บ่าวได้ <laughs> ซิมก็ แต่ว่ายังบ่ทันได้ลงทะเบียนซิมใช่ไหมเนี่ยเนาะ
โดย
คนในบ้านนี่ก็เฮ็ดเป็นบ่หรือน้องเฮ็ดเป็นบ่
บ่
เฮ็ดบ่เป็นบ่
โดย
คือเว้าค่อยแท้เป็นหยังดีใจอยู่บ่น้องหลาหั่นนี่เนาะ
ดีใจเลย
ดีใจเนาะ
โดย
โอเค ก็มีแต่รอไอ้ติดแผงโซลาร์เซลล์เนาะ
เลย
น้องชายก็บ่อยู่เนาะมื้อนี้น้องละ
บ่
เพิ่นไปหยังไปเฮ็ดเวียกบ่ไปสอนเนาะโอ้โอเคโอเคโอเคเบิ่งในกล่องนี่ก็
ไปสอน เลย
เป็นเสื้อผ้าเนาะเสื้อผ้าของทางแม่บ่เลยนี่
เลย
พวกผ้าถุงบ่น้องเนาะก็เป็นอันนั้นของทางแม่เนาะ โอเคน้องละสบายดีเนาะ
สบายดี
โดยสบายดีสบายดีอ้ายก็สิได้ เดี๋ยว น่าจะติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ให้นี่แหละเนาะ
เลย
โอเคก็สิติดตั้งทางไหนน้องล่ะ ทางใต้พ่อพี่น้องเนาะก็ตอนนี้เพิ่นบ่าวเอกก็สิได้ ติดตั้ง แผงโซลาร์เซลล์ให้เพิ่นใหม่เนาะก็มีจากทาง
คงมีหมด
ผู้ใหญ่จากฝั่งไทยนะเพิ่นฝากมาให้เนาะเป็น อันนี้นำเนาะมีสวิตช์ปิดเปิดคักแน่พ่อพี่น้องเนาะก็มีดอกไฟสองดวงคือเก่าพี่น้องเนาะ ก็สิได้ติดตั้งให้เพิ่นพ่อพี่น้องเนาะก็ทางครอบครัวเพิ่นก็เฮ็ดบ่เป็นเนาะเดี๋ยวบ่าวแอเป็นคนติดตั้งให้เนาะ มันก็เป็นอันนี้หม้อไฟแบต มอไซค์เนาะอันนี้เนาะก็น่าจะใช้ได้อยู่
ไว้เด้เอ้ยถึงเมื่อป้าได้
เพราะว่า อันนั้นอยู่เนาะเดี๋ยวไปสิติดตั้งให้เพิ่นไว้เนาะเนาะ ก็ตอนนี้เพิ่นก็กำลัง
น้อยๆเด้อน้อยๆเด้อวิจุ่มเด้อ
ขุดขุมไอ้
จำบ่จุ่ม
อันนั้นอยู่ไว้เนาะเนาะ ขุดขุมสิเอาแผงมันใช่เนาะเป็นแผงอันนี้ก็เป็นที่ชาร์จ แบตเนาะให้เนาะเนาะชาร์จแบต
น้อยๆเด้อจุ่มเด้อ
เป็นหม้อไฟนั่นเนาะ
ด่วนด่วนแล่นเลย
หากเดินทางมาฮอดไว้น้องเอ้ย มันก็สิค่ำเลย
ใจใจ
โอเคพ่อพี่น้องเนาะก็สอน บอกให้อ้ายเพิ่นนั่น ต่อสายแล้วเนาะตอนนี้ก็บ่แอเป็นคนต่อให้เนาะต่อสายต่อหยังก็ลอง ปะไว้ไว้นี่เนาะแล้วก็ให้อ้ายเพิ่นสิเอาไปเรือนอีกหลังหนึงเนาะ สิเอาไปเรือนพุ่นแหละพ่อพี่น้องเนาะก็ต่อสอนเพิ่นต่อแล้วก็ ส่วนน้องตองก็ต่อแล้วเรียบร้อยเนาะอยู่ในพุ่นแหละพ่อพี่น้องเนาะ ก็มีแต่ เอาแผงใส่พ่อพี่น้องเนาะเอาแผงใส่ เพิ่นกำลังเฮ็ดแผงเฮ็ดหยังอยู่ เสาแผงเนาะ
มาเลย
คือเงี่ยงใช่ไหม
Itu yang
ฮะ เงี่ยงคัก
ini yang
เงี่ยงคักเลย
อันอันที่อันเปียก
โอ้ยตัดหน้าเขาเพียงเลยฮะ
ต่อเลยต่อเลย
มัดทางยาวเหรอทางยาวเหรออ้าย
ต่อยก
เลยทะเบีย
แต่เอาตัวเอง
ฉุกไปทางเจ้ามึงดู ฉุกไปทางผู้ ได้จะเอาไม้ห้องก่อนจังตอก
<laughs> ตีออกบ่
ตาย
พอพอพอ
สี่ยังโบเหมือนอันนั้นเราเพิ่นกันเนาะ
Iya, lu kan biasa yang ketiga.
อืม
Tok mentrah lah tau. Tok mau tebu mentrah.
มีบ่ไม้กีบน้อยๆฮะ
อ้ายอันปิ่นเสาเอาบ่ได้บ่
อืม
ปิ่นเสาเสา
เป็นไหนเป็นไหน
ปิ่นเสาแล้วก็หันหน้าไปพุ่นแล้ววะ
นี่ไม่กีบน้อยๆฮะนั่นๆ
เพิ่นนะ
ซ้อนใส่กระตอกบ่มันบ่เพียงฮะ
อื
ปิดนี่
หมุนหมุนช่วยอ้ายด้วยล่ะ โอเค แท้จริงคืออ้ายเฮ็ดเมื่อกี้ก็โอเคอยู่ได้ที่มันลอยลงหั่นละก็งามอยู่หั่นละเฮ็ดนะดรอปลง
เก็บดอกไหม
น้ำไหลเนาะ
โอเคก็วางแป้นอันนี้เรียบร้อยเนาะแต่ว่าหาเพิ่นหาลวดมัดหาหยังมัดไว้น้องเนาะ โอเคพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ได้มื้อนี้ก็ได้เข้ามามอบข้าวมอบของให้ทั้งน้องตองเพิ่นแล้วก็ติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ให้เพิ่นใหม่พ่อแม่พี่น้องเนาะก็ส่วนอันเก่าก็ สิเอาไปซ่อมเบิ่งพ่อแม่พี่น้องเนาะว่ามันเป็นจั่งใดกันแน่พ่อแม่พี่น้องเนาะ มันยังใช้งานเดี๋ยวก็เพเดี๋ยวก็เพพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็เพิ่นก็กำลัง ไอ้ขุดเสาแล้วก็ใส่แผงใส่หยังเนาะบ่าวแอก็สอนเพิ่นต่อไอ้พวกแผงพวกหยังแล้วเรียบร้อยแล้วก็ใช้งานได้แล้วก็ส่วนของอ้ายเพิ่นก็สิเอามาติดตั้งไว้ในเรือนใกล้ๆนี่ล่ะพ่อพี่น้องเนาะ ก็มื้อนี้บ่าวแอก็สิได้เดินทางกลับก่อนพ่อพี่น้องเนาะมันก็ค่ำแล้วพ่อพี่น้องเนาะก็บ่าวแอก็ต้องขอกราบสบายดีผู้ใหญ่ใจบุญทุกๆท่านหรือว่า FC หมดทุกผู้ทุกคน ที่เข้ามารับชมคลิปบ่าวแอก็บ่ได้กดข้ามโฆษณาให้บ่าวแอเนาะพ่อพี่น้องเนาะก็ขอขอบคุญขอบคุณหลายๆพ่อแม่พี่น้องนะมื้อนี้บ่าวแอชัยบุรีก็สิได้เดินทางกลับก่อนพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี